ห้า กลุ่มที่การกินโปรตีนจากพืชมีประโยชน์ มาสรุปกันครับวันนี้
หมอซี Doctor
หมอซี Doctor in
Inspire in Love Indy คุณหมอพ่อลูกสาม
love indy พ่อลูกสา ม
กลุ่มที่ หนึ่ง คนที่เป็นเบาหวานครับ ถ้าพยายามลดโปรตีนจากเนื้อสัตว์ แล้วเพิ่มโปรตีนจากพืชแทน จะทำให้การคุมเบาหวานดีขึ้นครับ ไม่อย่างนั้นจะต้องกินยาเบาหวานตลอดชีวิต การกินยาตลอดชีวิตมันมีโอกาสทำให้ไตวาย โดยเฉพาะยาเบาหวานกลุ่มซัลโฟนิลยูเรีย กลุ่มที่สองครับ คือคนที่เป็นความดันโลหิตสูง การที่เราทานโปรตีนจากเนื้อสัตว์เยอะๆจะเพิ่มความเป็นกรด เพราะฉะนั้นการที่เราลดโปรตีนจากเนื้อสัตว์และเพิ่มโปรตีนจากพืชจะทำให้การคุมความดันในระยะยาวค่อยๆดีขึ้นได้ สามครับ คนที่เป็นไขมันในเลือดสูงครับ การกินยาลดไขมันสแตตินเนี่ยนะครับ มันทำให้เรามีโอกาสจะเกิดผลข้างเคียง กล้ามเนื้ออักเสบ ตับอักเสบ ไตวาย เบาหวาน สมองเสื่อม เซ็กเสื่อม ยาลดไขมันก็ช่วยทำให้ลดความเสี่ยงเรื่องโรคหัวใจได้ก็จริง แต่เราต้องแลกกับความเสี่ยงอีก หก ปัญหาของยาลดไขมันกลุ่มสแตติน กลุ่มที่สี่ครับ คนที่เป็นมะเร็ง ร่างกายเขามีความเป็นกรด ถ้ากินโปรตีนจากเนื้อสัตว์จะยิ่งซ้ำเติมให้การอักเสบอาจจะไม่ดีขึ้น กลุ่มที่ห้าคือคนที่อยากคุมน้ำหนักครับ หลายคนพยายามทำ ไอ เอฟ หลายคนไม่รู้ไปอดอาหารมื้อเช้า เมื่อเราไม่กินข้าวเช้า ต่อมหมวกไตจะถูกกระตุ้นให้หลั่งฮอร์โมนความเครียดหรือฮอร์โมนคอร์ติซอล และทำให้เกิดภาวะต่อมหมวกไตล้าในระยะยาวได้ เราจะนอนไม่ค่อยหลับ เช้าเช้าเราจะไม่อยากตื่น บางทีติดชากาแฟติดของหวาน และเราจะยิ่งอ้วนง่ายมากขึ้น หมอแนะนำนะครับ อย่าอดมื้อเช้าครับ แต่ให้เราเน้นโปรตีนจากพืช วันนี้หมอจะมาแชร์งานวิจัยของดอกเตอร์วอลเตอร์ลองโก โปรแกรม เอฟ เอ็ม ดี ครับ โปรแกรมจำลองการอดอาหาร Fasting Mimicking Diet ครับ ห้า ข้อนี้ไปทำตามกันได้เลย ข้อที่หนึ่งคือจำกัดแคลอรี่ครับ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของที่ร่างกายต้องการ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ ถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อย แคลอรี่ต่อวัน ข้อที่สองครับ ให้เน้นโปรตีนจากพืช โปรตีนจากถั่วลันเตา จากข้าวกล้อง แอลมอนด์นะหรือเมล็ดฟักทอง ข้อที่สาม ให้เน้นกากใยไฟเบอร์ครับ ถ้าทำสามข้อนี้ได้เดือนหนึ่งนะ หมอขอแค่ห้าวันพอครับ หรือขออาทิตย์หนึ่ง อีกสามอาทิตย์ที่เหลือก็ทานตามปกติ น้ำตาลขนมของหวานพยายามลด และข้อสุดท้ายข้อห้า ทำต่อเนื่องสามเดือนครับ เพราะในงานวิจัยบอกว่าจะช่วยลดน้ำหนักได้ดียิ่งกว่าการทำ ไอ เอฟ ลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วย ลดไขมันในเลือดได้ และกระตุ้นสเต็มเซลล์ได้ด้วย ใครอยากหน้าเด้ง ใครอยากหน้าเด็ก และที่สำคัญครับ วันหนึ่งทานได้ครบสามมื้อ ไม่ต้องอดอาหารครับ ฝากกดติดตาม TikTok หมอซีนะครับ วิดีโอไหนที่มีประโยชน์ฝากแชร์ต่อให้กับเพื่อนๆด้วย